อุ้ยกูโดนหลังล่อ
เห็นแล้ว ตรงเนี้ย
โอเค
ใกล้ๆเลย
มีขวาคนวะ เจ็บ ตายหนึ่ง ของมึงตายยัง
เจ็บกูเจ็บยังเอากูเจ็บ โดนไปนัดหนึ่งอ่ะ มันเจ็บ
ตายตายตาย ตายสองแล้วตีนี้ตายแล้วเดี๋ยวตีข้างหน้า
ผีตาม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 
เฮ้ยในป่า
บนบ้านด้วย
บนบ้านด้วยเหรอ
ตัวยิงมา ได้ไงเข้าป่าแล้ว
ตาย โอ้ยกูแตกโอ้ กูโทษว่ะ ไอเวนนี่เขานั่งเล่นเปียโนอ่ะใส่หน้ากากเล่นเปียโนกับผู้หญิงด้วย
ไหนวะ
ในภาพอ่ะ
อ๋อกูเห็นแล้วภาพที่ผ่านมาเมื่อกี้
December ว่ะเฮ้ยมันบอกว่า10 ธันวานี้ว่ะ
10 ธันวาก็วันศุกร์วันศุกร์
ใกล้แล้วว่ะ <laughs>
วันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวมาดูมันเดี๋ยวมาดูมัน
มีการแสดงเปียโนสดที่นี่ว่ะ
บอสติดกันเลยวะเพื่อน อยู่ด้วยกันหมดเว้ย
เหรอ เฮ้ยมีคนมาทางทิศอี ชิดเมืองละ เจ็บ ข้างบนกูยิงมันไปเจ็บอ่ะ คัน บนนั้นมีคนหนึ่งเว้ยเหมือนกูเห็นละ
ใช่ใช่มันยังอยู่ตรงนั้นอะของใครข้างบนอ่ะมันปาระเบิด กันตัวเองอยู่
แตกหนึ่ง บนยอดแตก
ข้างบนนะ
ใช่
บนยอดแตกนั่นเหลือในบ้านสองคน เหลือแต่ในบ้านแล้วเว้ย
กูกำลังโยกกลับ เจ็บอยู่นะคนนึง
อ้อมไปเว้ยกูดูให้
กูล็อกทางนี้อยู่
เออ ของกูเลย
ฮิวก่อน
นะ
ล็อกอยู่ ปาไฟไป บอสอยู่มันเหรอวะ
อืม
เอา
มาอีกครั้งแล้วเฮีย ว่าช้าไปอ่ะให้บอสไปตายของมันเนาะ
โอ้ยตายคู่ปะเนี่ย
อืม
ตายคู่เหรอ
ตายคู่เฮียหมดแมปเลยสัตว์ ไม่ตายวะ
โอ้ไม่ตาย อุ้ยอุ้ยเสียงปืน ทำการสอดส่อง เป็นการไร้เงา
ไม่วะ มีคนอยู่ข้างหน้ากูวะ
จบแล้ว
ใช่วะไม่ใช่วะผีวะ ผีมันไล่ใครไปไม่รู้วะ
อุตส่าห์หลบหนี อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายมือ เปิดสเกาเตอร์หาสิ
เดี๋ยวสแกนสเกาเตอร์ก่อน
อุ้ยมันมีฝั่งเราฝั่งนู้นว่ะ
ใช่ฝั่งทางนู้นอ่ะกับฝั่งนู้นอ่ะ
เอาไงดีอะถ้าเราฆ่าฝั่งเราเราก็คาบน้ำไม่ได้อยู่ดีอะ
ใส่มันให้หมดอ่ะก็ตาย
งั้นเราฆ่าฝั่งเราทิ้งเราก็หนีไปทางอื่น ตกใจตกใจหันมามองหันมามอง
มองไอ้เหี้ยตกใจผีแหละ
อุ้ย ผีมันเหยียบไม้ มันเร็วจริงๆนะ ผีทำให้เราเสียเปรียบว่ะมันหันมามองงั้นอะอย่างเงี้ย
ใช่
ผีเหยียบไม้เฉยเลยอะ เฮ้ย
ข้างหน้าวะ
SE มีการเผาระเบิดว่ะ
นู่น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 วิ่งไปนู่นแล้ว
นี่ นั่น sniper มาแล้ว
sniper ใส่เลย ใส่เลยยิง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 เลย
สองคน หัวของแกน่ะฉันขอนะเรียบร้อยเพื่อนหลับไปหนึ่งคน คนหน้าเดินไปแล้วคนหลังตายในน้ำ กำแพงนั้นเลย
หมด เออ
หาอีกคนนึงไม่เจออ่ะ
วางข้างหลังไว้ด้วย นู่นอะ immolator มันวิ่งเข้าใส่ระเบิดเว้ย
มันชุบมันชุบมันชุบนี่เนี่ยมันชุบ
ข้างบนข้างบนข้างบน
บนนั้นใช่ไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึง เจ็บอยู่
วิ่งเข้าใส่เลย
อุ้ย ตีไกลมันยิงกูอะ
ข้างบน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 
เพื่อนมันตายอยู่ไม่เป็นไร อยู่บนหัวมึง
ใส่มันดิเพื่อน
มันเป็นเหล็กว่ะปืนนี้ยิงไม่ทะลุอ่ะ ไม่โดนอีก
มันเจ็บมันเจ็บ
ใส่ลูกก่อน มันตายยัง
ตาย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 
กูกำลังโยกกลับ อุ้ยใครยิงกันอ่ะ
ตรงกูตรงกูตรงกู
อุ้ย ไกลปะ
ใกล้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 
มาแล้วมาแล้ว
ล็อกนี้ไว้ล็อกนี้ไว้ตรงที่กู mark อะ
ยังไม่ถึง เจ็บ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 บี้เลย สวย
ตาย
อีกคนซ้ายมือ เฮ้ยใกล้ใกล้มีใกล้มี เนี่ยลังกระสุน
กูเป็นกระสุนพิเศษอะ
อ๋อกูพิเศษเหมือนกัน อุ้ย
ตรงกูตรงกูตรงกู
ไหน โอ้กูแตก
เย้
ปืนมันขี้โกงอ่ะ
กางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
เหี้ย
เฮ้ยกูโดนอะไรไม่รู้กูโดนอะไรไม่รู้
เผาไปเผา
เฮ้ยอยู่บ้านก็หายไป มันอยู่ตรงเล้าไก่เล้าหมาเล้าหมาเล้าหมามันออกทางซ้ายทางซ้ายเพื่อน N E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  45 45เล้าหมากูมองไม่เห็นกูอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ไอ้เหี้ย
มันอยู่เล้าหมา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันอยู่เล้าหมากูอยู่ที่ไหนเนี่ยกูติดอยู่ที่ไหนวะกูมองไม่เห็น นี่แน่โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้กูมองไม่เห็นเลย
กูงงทิศเลยไอ้เหี้ยมั่วทิศทางหมดเลยสัตว์
มันอยู่นั่นนี่แน่โอ้โหเป็นไงล่ะ กูทำอะไรไม่ได้เลยว่ะกูไม่รู้เรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ นี่ นี่โปยิงไวโปยิงไวโปยิงไว โปยิงไวเฮ้ยเจ็บเว้ย นี่นะโปยิงไว
ไอ้
อ้า อ้า
ไอ้เหี้ย
มันเป็นท่อนสูง
เออเดี๋ยวยิงติดท่อนสูงงั้นเลยสัตว์
โบเคนว่ะ เอ้าบ้านโหลดแล้วว่ะ <laughs> โอ้ บ้านโหลดแล้วครับ เป็นอย่างนี้นี่เองไปละเจอกันบิลิบิลิ